ก็รู้สึกจะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อย ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้สร้างอานของไนท์วิงอยู่นะ เราจะได้ไม่ต้องเดินอีกต่อไป <laughs> ก็จะได้บินสำรวจนะครับ เปิด map แต่ใช้เวลาสร้างนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แม่งขึ้นทีละหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมัน เดี๋ยวค่อยมาให้พาวเราสร้างนะ ก็ผมก็จะสร้างโต๊ะ sphere นะครับ แต่ก็ขาดตะปู 10 อัน แล้วก็เครื่องบดด้วย แล้วก็จะเป็นลานขุดหิน แล้วก็ลานตัดไม้นะครับ เพราะว่าจะต้องอัปเกรดฐาน โอเค เดี๋ยววางเครื่องบดก่อนเลยนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห นาทีกว่า ปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่าผมว่า พรุ่งนี้น้องพาวเขาจะได้มาทำงานกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอดูเทคโนโลยีหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรให้อัพหรือเปล่า โอเค ลานขุดหิน แล้วก็ลานตัดไม้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ เป็นทางผ่านในการอัปเกรดฐานนะครับ ไปอีกเลเวลหนึ่ง โอเคฮะก็ขาดไม้ขาดหินเนาะ ก็มาเก็บตามพื้น พาวเราขุดไว้ให้เยอะแล้ว ทั้งขุดทั้งตัดเงี้ยได้มา22อัน โอ้ยอันนี้มันเข้ามาทีเดียวเลย <laughs> โอ้เราขาดเศษพาวเดียมว่ะ ไม่เป็นไรฮะ ก็ไปหาแถวนี้มีอยู่ด้านล่าง ปกติด้านซ้ายเราจะมีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มี <laughs> โอเค ตรงนี้มีอันนึงนะ ขุดก่อนเลย เรียบร้อย ตรงนี้มีก้อนนะครับ ขุดไป โอ้โห ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวน้ำหนักเต็ม ผมต้องอัพน้ำหนักบ้างละมั้งอย่างนี้ เอาจริงๆมันปรับโลกได้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนัก ผมว่าเกมมันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ <laughs> เยอะเกินกว่าจะมากังวลค่าน้ำหนัก เอา status ไปลงอย่างอื่นดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะครับ โอเคเรากลับฐานก่อน บ้านผมสวยไหม <laughs> เดี๋ยวมาสร้างลานขุดหินกับลานตัดไม้กันครับทุกคน วางไว้ตรงไหนดีวะ แถวนี้ไหม นี่ตรงนี้เลย ผมว่านี่แหละ แล้วก็ละโอ้โห ไม้ไม่พอ เศษพาวเดียมก็ขาดอันนึงอีก เศษพาวเดียมนี่ใช้เยอะนะครับ ต้นเกม โอเคฮะเอาของมาเก็บในคลังก่อน มันเต็ม ก็มีถังใส่ไม้กับถังใส่พวกแร่นะครับ ผมแยกไว้ โอเคเราก็สั่งให้น้องเผาไว้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ใช้แน่ๆ ทำไมมันไม่มีพาวมาสร้างให้เราวะ เรียบร้อยครับลานขุดหิน ลานตัดไม้ สงสัยต้องใช้มาตรการบังคับนะครับ ถ้าจะให้น้องไปทำงานให้เรา ไป <laughs> นี่ ต้องให้บังคับ จะเสร็จอยู่แล้วโอ้โห ไม่ทำให้ ตะปูก็ยังไม่มาสร้างให้เรานะ ผมทำค้างไว้ตั้งนานแล้ว เนี่ยประมาณนี้แหละ ทุกคน เดี๋ยวผมว่าเราไปหาทรัพยากรเพิ่มระหว่างรอคราฟอานเสร็จนะครับ โอเค ได้ไม้มา 22 อันนะครับ เดี๋ยวเอาไปหาหินเพิ่ม <laughs> หินก็ไม่ค่อยพอใช้นะ แต่เดี๋ยวประมาณกลางเกมท้ายเกมก็เหลือๆแล้วครับหิน เพราะว่าเราไปใช้แร่อื่นมากกว่านะ โอเคฮะ ลานตัดไม้ เหนียวมุมนี้ มุมนี้ จะได้ไปอัปเกรดฐานกันสักที โอเคฮะ ก็รอให้น้องสร้างเสร็จนะ โหอานผมก็จะเสร็จก็ไม่เสร็จสักทีโอเคฮะคุณผู้ชมเราก็สร้างไปเรื่อยๆมันจะเสร็จแล้วนะผมก็อยากทำให้มันเสร็จไปแล้วเดี๋ยวเราไปออกล่ากันดีกว่า ส่วนใหญ่นกของใครหลายๆคนตัวแรกก็เป็นไนท์วิงนี่แหละครับเพราะว่ามันเจอช่วงต้นเกมนะโอเคเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ก็โอเคลานตัดไม้ก็เสร็จพอดีนะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดฐานกัน นี่นกผมแม่งอย่างเท่เลยพอขี่แล้วมันก็เท่ชิบหาย <laughs> โอ้โหมันจะเท่เกินไปเปล่า เดี๋ยวลองถือหอกดูนะอ๋อ โอเคประมาณนี้ก่อนแค่นี้พอ ไปฮะเราไปอัปเกรดฐานแล้วก็เดี๋ยวออกไปลุยกันดีกว่าก็ใส่พาวเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวอะไรมาใส่ดี อยากได้พวก ช่างนะ โอเคเพนกวินก็ได้อยู่นะครับเอาบอสมาทำงานที่ฐานเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาตรงโบสถ์รกร้างนะครับไปฮะลุยกัน เดี๋ยวเรียกนกมาต้องลองบินหน่อย โอ้โหช้ามากเลย หมาป่าผมแม่งยังเร็วกว่าอีกถ้าหมาป่าบินได้ผมก็ใช้หมาป่านะ <laughs> นกช้า stamina ก็ใช้เยอะด้วยเดี๋ยวแวะเก็บเศษพาวเดียมนะครับเพราะว่าไม่พอใช้ อีกก้อนหนึ่ง โอเคประมาณนี้ก่อนแค่นี้ก็พอแล้วล่ะไปฮะ ไปลุยต่อเข้าเขตป่าสีแดงแล้วนะครับสวยไหมสวยอยู่นะอู้เจอปิกาจูนะ <laughs> โอเคจับโอ้ยอย่างนี้โอกาสเยอะจัดเลย ได้แน่นอนผมว่าโอ้โหออฟดีด้วยอ่ะมันเพียรนะครับ เพิ่มความเร็วการทำงาน 50% แถวนี้ก็มีแร่เยอะอยู่เนี่ยโอเคนะเดี๋ยวเรามาเก็บของข้างหน้าแล้วก็เปิดเสาด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวลองเข้าไปดูในซากนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคครับคุณผู้ชมก็มีน่าจะเป็นพ่อค้าไหมพ่อค้าเหรียญนะครับ โอเคก็มีพวกหมวกแล้วก็ยานะครับ มีกล่องเครื่องประดับด้วยนะถ้าเราซื้อแล้วเปิดจะใส่เครื่องประดับเพิ่มได้ปกติมันให้แค่2อันนะครับเราก็เพิ่มได้เป็น4อันเนาะเพราะเมื่อกี้มี2กล่อง โอเคเดี๋ยวผมจะอัพรูปปั้นให้ดูนะทุกคน เพิ่มพลังในการจับหรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการจับนั่นเองครับ โอเค stamina เหมือนเดิม เรียบร้อยไปฮะไปลุยที่อื่นกันเดี๋ยวเราไปป่าสีเหลืองข้างหน้าดีไหม เห็นป่าสีแดงแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูป่าสีเหลืองมั่ง ตรงนี้มีบอสด้วยนะเราจะไหวปะวะมันเวล23แล้วเวล17นกนี่กิน stamina มากเลยนะบินนิดเดียวก็ stamina จะหมดอย่างเดียวเลยจะไปถึงไหมเนี่ยโอเคถึงนะผมนึกว่าจะตกผาโอ้ยทุกคนเราเจอบอสแล้วลอง test ไหมว่าไหวเปล่า หวด โอ้โหเหี้ยเลือดลดกระจึงเดียว ผมว่าจะตายเอาเนี่ยถ้าสู้อุ้ยเหี้ยแรงชิบหาย ลบจับตัวนี้ เอ้า ตายอีกเรียนนกผมก็แรงชิบหาย แรงกับพวกกิกี้นะครับ กับบอสอย่างเบา มาดิ มาดิ โอ้ยเฮีย เลือดมันลดน้อยว่ะ ใช้เวลานานอะเอาไงดีทุกคน ผมว่าปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาจับใหม่ รอให้เวลเยอะกว่านี้กัน โอเค ขึ้นนกมาก่อน โอ้ บินช้าชิบหาย <laughs> โอเคฮะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปป่าสีเหลืองกันนะครับ เราเห็นป่าสีแดงกันมาแล้วใช่ไหม แต่เรายังไม่เห็นป่าสีเหลือง ก็เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ ข้างหน้ามีหมู่บ้านนะครับทุกคน ไปสำรวจกันหน่อยดีกว่า โอเคฮะ ลงจากนก ไม่เห็นมีคนเลย มีเสา teleport ด้วยนะครับ ก็เปิดเลย โอ้ ตรงนี้มีพ่อค้าครับทุกคน มาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ก็เป็นพ่อค้าพาวนะครับ อุ้ย ตัวนี้มีดุร้ายว่ะ น่าสนใจนะเนี่ย ผมหาขายพาวไปซื้อดีกว่า แต่จริงๆมันเอาไว้อัพได้นะครับ ไม่ควรขายหรอก แต่ผมอยากได้เม่นที่มันมีดุร้ายไง โอเคเดี๋ยวเราขายแมวแล้วกัน เพราะว่ามันหาจับได้นะครับ ใกล้ๆฐานเรา โอเคประมาณนี้พอแล้ว ซื้อเลย นี่ ดุร้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีพ่อค้าอีกไหม แถวนี้ ไม่น่าจะมีคนเดียวนะครับ น่าจะมีหลายคนอยู่ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านเลย นี่นะครับ เจออีกคนนึง ชุดแดง ดูซิมีอะไรขายบ้าง โอเคฮะ ก็เป็นพวกทรัพยากรเนาะ เราก็มีพิมพ์เขียว แล้วก็แหวนอันนี้นี่ ถ้าเราใส่จะเลือดพาวจะไม่ลดมากกว่า1นะครับ เราจะไม่ฆ่าพาวนั่นเองครับทุกคน เลือดจะอยู่แค่1 ก็จับได้สบายๆนะ แต่บางทีก็ไม่คุ้มอะครับ ต้องลองใช้ดูเอง โอเคฮะ ตรงนี้มีถ้ำไปลุยกันทุกคน ไม่รู้ว่ารูปแบบเดิมไหมนะ ถ้ารูปแบบเดิมก็ง่ายหน่อย ผมจำได้ โอเคฮะ ก็มาร์กไว้นะ ก็ดูเหมือนจะเป็นรูปแบบเดิมนะ เดี๋ยวเรายิงตรงไปจัดการบอสเลย ถ้ามันไม่มีมอนที่ผมยังไม่เคยจับก็ไปหาบอสเลย แต่ถ้ามีก็เดี๋ยวขอแวะจับบอสหน่อย <laughs> ผมจะไม่สนใจพวกทหารกีกี้นะครับ ปล่อยมันไป ต้องเรียกฟ็อกสปาร์คมานะครับ มันมีแสงสว่าง <laughs> ไม่งั้นมืดจัดมองแทบไม่เห็น เรามุ่งหน้าหาบอสอย่างเดียว เดี๋ยวน่าจะเจอบอสแล้วล่ะ ผมว่า นี่ไงด้านหน้าบอสแน่นอนครับทุกคน ก็รู้สึกจะเป็นบอสลิงนะครับ ลิงเขียว ชื่ออะไรนะแทนซีปะ ก็แพ้ทางไฟนะครับ เดี๋ยวผมพ่นไฟใส่มันเลยหวดปู <laughs> ท่าโคตรเท่โหแทบตาย โหเกือบตายเลยนะ อ้าวไอ้เหี้ยตายเลย อะไรของเขาวะ แทนที่จะไว้ชีวิตหน่อยก็ไม่ได้ เนี่ยถ้าสถานการณ์อย่างนี้ควรใส่แหวนนะครับ มันจะได้เลือดเหลือ1 จะได้ไม่ตายนะ ไม่เป็นไรเราจับตัวเล็กก็ได้ ยังไงก็คงไม่ได้เอามาใช้อยู่ละ โอเคฮะ ไปจัดการเปิดกล่องกัน ขอของดีๆบ้างเหอะโอเคฮะ ได้ผลไม้ skill นะครับ ปืนใหญ่ก้อนหินแล้วก็พายุไฟก็ดีอยู่นะ อ้าว มาถึงก็ตกน้ำเลย <laughs> โอเคไปต่อครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีอะแถวนี้ก็จะเรียกว่าขุนเขาทองคำนะครับ <laughs> โอเคเราจะไปทางซ้ายนะครับ ลุยทางซ้ายไปเรื่อยๆ เปิดแมปด้วย ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะครับ คงต้องเก็บเวลฟาร์มของจนกว่าจะเวลสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็ไปหาจัดการบอสโหดๆกัน โอเคเดี๋ยวผมแวะเก็บลิปมังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปจัดการฮอกข้างบน มันจะเป็นโจรที่มีค่าหัวนะครับ ถ้าเราฆ่ามันเราจะได้ใบค่าหัวมา ก็เอาไปแลกเป็นของได้นะ มา หวด หวด นี่โดนพายุผมไปดิ เฮ้ยเหี้ยพุ่งไม่โดน <laughs> แค่เอาหมามาสู้นะครับ โอ้โหหมาเราก็โหด โอ้โหแม่งยิงหมาผม โอ้ไอ้เหี้ยเราโดนบ้างแล้ว มัวแต่ห่วงหมา แต่มันสู้เราไม่ได้หรอกเราเวล17นะ มันเวลแค่12โดนแน่นอน เรียบร้อย ชิลเลตเราจัดการนะครับ เจอทรัพยากรก็ควรเก็บไว้นะครับ อันนี้อะไร ผู้ส่งสารแห่งความรัก ใครวะ <laughs> ก็ไม่รู้จักนะครับ โอ้ยตรงนี้มีไข่ทุกคน ใบเบลเลอร์เลย ไข่ความมืดใบใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะทุกคน ควรจะ mark เอาไว้ เพราะว่าเผื่อเราจะมาหาภายหลังนะครับ ผมว่าแถวนี้ก็สร้างบ้านสวยอยู่นะ เดี๋ยวรอสร้างฐานที่2ได้อาจจะมาแถวนี้นะ เดี๋ยวแวะเก็บกล่องสมบัติ มันมีของดีบ้างไหมเนี่ย นอกจากทองคำ ก็เดี๋ยวไปด้านหน้านะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยว จบ EP นี้ผมคงไปหาฟาร์มแล้วก็เก็บทรัพยากรเพิ่มเติมครับ เปิดมา EP หน้าอาจจะพัฒนาไปไกลแล้ว เพราะไม่งั้นคนดูก็คงเบื่อครับ มันก็วนๆอยู่แค่นี้ครับ จับมอน หาทรัพยากร อัปเกรด ก็ไว้มีอะไรคืบหน้าเยอะๆ แล้วค่อยมาอัปเดตทีเดียวเลยแล้วกันผมว่า เดี๋ยวเราไปเปิดเสาอีกเสาหนึ่งนะ ในนี้มีอะไรบ้างไหมเนี่ยในโบสถ์เนี่ย ก็เป็นพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รูปปั้น น่าจะเหมือนๆกันหมดนะ เดี๋ยวมาอัพเลย เพิ่มพลังในการจับ <laughs> โอเค ตอนกลางคืนสวยนะ ท้องฟ้ามันอะ <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมงั้น EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ